รู้แค่นี้สอบเข้าม หนึ่ง ได้ ข้อที่ ยี่สิบห้า ในการหาพื้นที่แรเงาแบบนี้ทำอย่างไร มาดูกันนะครับปาดนะฮะ โอ้โห ข้อนี้วิธีการทำนะฮะ อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ มันมันมีสี่เหลี่ยมไหม มันมีสี่เหลี่ยมนะฮะจัตุรัสนะฮะ ด้านละ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ด้านละ ยี่สิบเอ็ด นะ อืม สี่เหลี่ยมละ ยี่สิบเอ็ด จากนั้น <coughs> ในส่วนโค้งแต่ละอันเนี่ยมันเป็นส่วนโค้งของวงกลม นะ ส่วนโค้งวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง เอ่อแค่วงกลมครับ วงกลมมันมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางคือ สิบสี่ แสดงว่ารัศมีวงกลมคือ เจ็ด ทุกอันนะครับ เฮ้ย แต่คราวนี้ครับ เราจะทำยังไงดีนะครับ เพื่อที่จะจัดการข้อนี้นะครับ อืม โอเค โอ้โห เห็นลายแทงไหมครับ นี่เห็นเส้นปะนะ เส้นปะใช่ไหมเดี๋ยวเราลองว่าเส้นปะดูปื๊บเส้นปะ นี่ มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของสี่เหลี่ยมไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นเส้นปะนะ อ่า เนี่ยเนี่ยเป็นเส้นปะเหมือนกันนะฮะ เส้นปะนะครับ มันจะเป็นเส้นปะเก้าช่องแบบนี้ครับ เก้าช่องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆ ซึ่งจัตุรัสเล็กๆนี่ก็คือรัศมีนะฮะ นี่คือรัศมีเราเนาะ นะรัศมีคืออะไรครับ คือเจ็ด นะ มันเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ นี่ส่วนหนึ่งของวงกลมเนาะ อ่า ดังนั้นวิธีการนะครับก็คือนะครับ เราใช้วิธีการต่อจิ๊กซอว์นะครับ อ่า ดูนะ วงกลมแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงกลมแรก อ่า มีเก้าช่องแบบนี้ใช่ไหม ช่องแรก อ่า เก็บไว้ก่อนนะ ช่องนี้นะ ช่องนี้สีดำๆนี้เก็บไว้ก่อนนะ ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้เต็มแล้วนะฮะ หนึ่งช่องไม่ต้องทำอะไรละ นะครับ คราวนี้ เอ๊ะ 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 ดูนี่นี่คือส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร หนึ่งในสี่ของวงกลมนะ ตรงนี้นะ หนึ่งในสี่ กับตรงนี้เหมือนกันนะครับ อ่า สมมติว่าตรงนี้หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหนึ่ง อ่า เอานี้มาย้ายมานี่ ปึ๊บ ถมเต็มฮะ หนึ่งช่องแล้วนะ ได้หนึ่งช่องแล้วนะ ต่อมาตรงไหนอีก อ่ะ ตรงนี้ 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 ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย หนึ่งในสี่วงกลมนะ หนึ่งในสี่วงกลมเนาะ หนึ่งในสี่วงกลมใช่ไหมฮะ กับตรงนี้ครับ กับตรงนี้ อ่า นี่หมายเลขสอง กับหมายเลขสอง ถมไป เต็มฮะ โอเค เต็ม อ่า ยังไงต่อ ยังไงต่อ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 มันไม่สวยแฮะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ